อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้ไปเจอโปรแกรมหนึ่งตัวมานะครับ อ่ามันใช้เมาส์สองตัวในคอมหนึ่งเครื่องได้นะครับเผื่อเอาไว้แชร์กับเพื่อน นะฮะมันชื่อโปรแกรมว่า อ่าอันนี้นะครับ Team Player โฟร์ ก็เราก็ search เลยครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับพอ search มาแล้วมันก็จะได้เยอะแยะเลย เลือกไปอันแรกนะฮะ ก็ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ อ่ะโปรแกรมเล็กนิดเดียวนะฮะ แล้วก็เปิดมันขึ้นมาครับผม โอเคตบ yes เลยครับ next ไปครับ next ไปครับ โอเคผมมีโปรแกรมอยู่แล้วเนาะ ก็เลย อ่ะลงซ้ำไป โอเคแล้ววิธีใช้ของมันก็ไม่ยากนะฮะ อ่ะผมขึ้นหน้าโปรแกรมมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ ไปเอาอีกเมาส์หนึ่งมาเสียบ อ่ะผมเสียบก่อนแป๊บหนึ่งนะ อ่ะเสียบแล้วเรากด start แค่นี้ฮะ เป็นโปรแกรมฟรีนะครับก็จะได้เมาส์หนึ่งสีเขียวเมาส์หนึ่งสีม่วง อ่ะเดี๋ยวลองใช้เมาส์สีเขียว อ่ะเมาส์สีเขียวเนาะ ได้ได้อ่ะลองใช้เมาส์สีม่วง อ่ะเห็นไหมก็ได้เหมือนกัน สองอันงงเอง ก็ได้ครับนี่ ใช้ได้ปกติครับแต่มันคลิกพร้อมกันไม่ได้นะฮะ นี่สี เขียวบ้างอ่ะโปรแกรมดีๆลองไปใช้ดูนะฮะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ โอเควันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ